제시의 미션곡으로 대결한 두 크루죠.
홀리뱅 Lachica.
อืม
홀리뱅과
우리? 우리야?
เฮ้ยเฮ้ย
이거 여기 진짜 이걸 것 같은데 스타일 너무 달라가지고 저희가 월등히 잘했다고 생각했어요.
อันนี้ก็ยากเนอะสไตล์ต่างกันมาก
그건 본인들의 생각이겠죠. 자기 멋에 사는 거니까.
지금부터 두 크루의 무대 영상을 확인해 보겠습니다.
อ่านไหนคะแนนอ่ะ Come on
ตัดงงไหมเดี๋ยวมีให้ดูเดี๋ยวไม่มีให้ดู
โอ้
เออเออ
진짜 진심으로 눈누나는 진짜 그래서 언니가 해줬으면 좋겠다라고 생각했었어요.
어우, 말을 왜 이렇게 잘해? 미쳐버려.
진짜로 몸매 때 어떤 그런 몸, 몸, 몸매
นู่นนู่นนานะ
<laughs>
อะไร
몸, 몸
อะไรครับ
คือแบบชักแม่น้ำมาเพื่อจะอันนี้เข้าใจ feel ปะ
어떡해요 이거는.
อะไรอยากบอกเขาอะ
몸매 눈누나나. 와우. 근데 진심으 로 정말
เราคิดได้ไงกระเทยไหมยังไงอ่ะ
언니 진짜 이거 진심.
<laughs>
아 진짜 열심히 할게요 언니. 진짜 열심히. 저 진짜 열심히 짤게요. 잘 해줄게요.
우리도 잘해볼까?
아, 한 번만 해주세요.
เขาเขาก็ใจดีนะ
เขาเพราะว่ามุมมุม
เออ
말을 너무 잘해요.
เออเออเออ
설득 을 당 해요.
아, 나, 나 진짜 잘했다 이번에.
แล้วคนแปลอะลิ้นสาลิกาคืออะไรรู้จักใช่ไหมโอ้ย
หมายถึงว่าคนเกาหลีเอามาอ่านรู้เรื่องอะ
제가 물어볼 것이 있어서 왔어요. 약간 이거 보니까 모자 잡고 하는 안무 맞지?
อ๋อ
อ๋องั้นไม่รู้แล้วแหละ
ก็ต้องรู้อ่ะเนาะคงไม่
전략적으로 숨겼죠. 여기서 보여주면은 그거를 그대로 가져다 쓸 수도 있는 문제고, 그리고 지금 보여줄 거에 대해 서 드리 볼 게 없으니까 숨겼죠.
แต่ถ้าคุณมาแล้วไง
약간 이거 보니까 모자 잡고 하는 안무 맞지?
들켰다.
그래서 그것 때문에 만약에 그럼 우리도 어쨌든 그거를 하려면 모자를 써야 되는 상황일 것 같아서 그렇게 되면 좀 의상에 모자가 겹칠 수 있잖아. 겹칠 수 있잖아.
ถูกไหม แล้วถ้าเกิดไม่ใส่หมวกก็เต้นยังไงอ่ะก็มันเป็นท่าจำหมวกมาแล้วอ่ะหรือยังไง
อืม
가 가능하니까 저희가 모자 없이 보여드리긴 했잖아요. 그래서
응.
안 겹쳤으면 사실
เออ
어쨌든 안무를 이렇게 짜줬으니까 그럼 우리도 모자를 쓸게라고 한다면?
อู้ยังไงดีพี่
แต่ถ้าเกิดทีนี้ได้ใส่หมวกเหมือนกันอีกทีนี้ก็คือธรรมดาไปเลยไง
그래서 저희가 먼저 생각해 서 좀 힘들지 않을까.
อืม
아니면 캡 모자를 쓰시던가.
<laughs>
페도라를 이용한 안무를 짜놓고 페도라를 쓰지 말라고 얘기를 하니까 좀 뭐 욕먹으라 그러는 건가? 약간 이런 생각도 들었죠, 사실. 수정이 만약에 안 된다, 똑같이 해야 된다 이러면은 우리도 어쩔 수 없을 것 같은데?
어, 근데 사실 안 해도 되는데 진짜 질 것 같으니까 그걸 전 안 한 거예요. 아, 근데
<laughs>
이거를 저희가 그 보여드렸을 때 모자를 잡는 제스처처럼 안 보이고 싶어서 사실 그냥 이렇게 해서 이렇게 했던 거거든요.
근데 너무 모자를 잡는 게 티가 <laughs> 나가지고 모자를 당연히 쓰는 거라고 우리도 뭐 알고
ยังไง
근데 모자를 생각하고 짠 안무니까 모자가 있어야 되는 안무는 맞잖아.
มันก็จริงนะพี่
모자를 생각하고 만든 안무긴 하지만 모자가 없으면 불가능한
ก็ก็ใน เมื่อมันเป็นแบบ โจทย์จะต้องได้เหมือนกันน่ะ
근데 그건 어쨌든 가비 생각이고 우리가 생각했을 때 이렇게 안무를 줬으니까 우리도 불가피하게 모자를 써야 되는 상황이긴 할 것 같거든, 내가 생각할 때.
เออ นี่กลายกลายกลายเป็นซื่อสัตย์ขึ้นมาเลย <laughs> แต่ก็แบบ
난 모자라는 컨셉이 되게
ไม่ยังไม่ให้ดูคะแนนอยู่ดี
นะ
อืม
สวยนะ
จะได้หมวก
ทำเลยพี่
อืม
อืม
I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast. I'm a different type of beast, but it's so good. 내가 어떤 것 같아.
อืมดี
อืม
โอ้
อืม
โอ
อื้ ม
내가 어떤 것 같아. 그래서 난
โอ้
อันนี้คือท่าของอันนี้ถูกไหมอืมท่าเต้นของรีแบงโอ้ยฉันดีจัง
Like this, so na na na. 누나 누나. 돈 많은 척하는 애들은 저리 가. 네 연봉을 내 어깨에다 거 니까.
อืม
I'm way too fly to be
อ๋อหนูว่าตัดผมเพื่อถ่ายเนี่ยแหละ
Self-made, ain't nobody ever made me. I'm in the party going crazy.
วู้
And I feel like Gucci. I feel like Gucci.
อืม
Yeah, I feel like Gucci. I feel like Gucci.
มีการเล่นแบบลายเพื่อให้เห็นแบบเนาะ
โอ้
โว้
โอ้
ซื้อค่ะถ้าเมื่อกี้
โอ้อืม
อ่า
ใช่ใช่เขาฉลาดใช้ท่าเนาะแต่
อืม
ลายเส้น
มันต้องใช้แขน
ลายเส้น Lachica จริง
ดีดีดี
เจ๊เขาภูมิใจอยู่นะ
วันนี้ยังไม่เห็นลีจองพูดอะไรเลย
ยังไม่ถึงคิวหรือเปล่า
ใส่หมวกไหมสรุป
아니, 우선은 여기를 좀 많이 바꿔야 될 것 같아. 이거 바꿔야 될 것 같아. 이거 안 보여. Lachica 스타일이 그래도 요즘은 트렌디한 스타일이고 저희 팀 스타일은 좀 너무 좀 독한 느 낌이 있긴 있어
ก็เปลี่ยนนะ
อืม
서
ถ้าจริงไม่มีนะอันเมื่อกี้
라고 해서 불안할 수밖에 없죠. 포인트 안무로 넣어야 되나? 바꿔야 되나? 아니야, 원래대로 할 거야.
ความจริงอะตอนนั้นหนูหนูกำลังสงสัยว่าการเรียนแบบท่ามันจำเป็นอยู่ไหมเพราะว่าอย่างแบบเอามาก็เรียนแบบมาแต่ก็มาเปลี่ยนกัน
가장
เท่าที่พี่ดูดูคือสมมติว่าถ้าต้นฉบับทุกคนเต้นพร้อมกันใช่ไหมแต่อาจจะเหลือคนเดียวเต้นไง
อืม อืม
เออเปลี่ยน pattern อะไรอย่างเงี้ยจับคู่หรือ
ก็ได้
opposite ท่า
อืม
ถูกไหมเท่าที่ดูมามัน
ก็ได้เออ
ก็ถูก
อย่างนั้นไงเออแต่ประประเด็นคือว่าเขาตกลงกันไหมหรือว่าเขาแบบ
เออ
ก็เห็นแบบฮุกคือแบบเปลี่ยนคือกระเจิงอยู่แต่ก็คือยังมีท่านั้นอยู่แต่ว่า
ขโมยทำไงเออ ใช่ใช่ แต่แต่เออแต่ว่า hook อะ
ก็ยังไม่ได้แบบ
hook hook ก็เปลี่ยนเลยนะ
เขาใช้เขาใช้คำว่า
อืม
cover ไงก็เหมือนเวลาเราร้องเพลงแล้วเอาเพลงของศิลปิน cover บางทีเราอาจจะประดิษฐ์คีย์ใหม่คิดท่อน high note อะไรขึ้นมาใหม่เขาไม่ใช่คำว่าเลียนแบบอะที่ที่พี่เข้าใจนะ
อืม อืม
อืม
cover มันก็สามารถแบบ add on เพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางบางทีมก็
เออหรือว่าในสี่แปดต้องเหมือนเป๊ะๆอย่างน้อยสองแปดเขาเขาอาจจะมีตกลงกันหรือเปล่า
เออเออเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นเออ
ไม่อย่างฮุก
อันนี้เรา
เออ
อ่ะคือแค่อ่ะอย่างอันนั้นมันคือมีการปุ๊บแห่แล้วก็มีอะไรอย่างงี้แต่ว่าอัน
ไม่รู้ไง ใช่แล้วมีคอแต่ hook hook ไม่ทำคอเลยใช่เห็น
นี้คือเปิดปิดลงเลยอืมก็เลยแบบว่าสรุป
เออเปลี่ยน
ยังไงวะ
หรือว่าเออมันยังสำคัญหรือว่ามันมีคะแนนนะตรงนั้นหรือเปล่า
หรือแบบ ใช่
อืมก็เลยไม่รู้ไง
저 너무 불안해요. 빨리 삭제하는 것보다 연습하는 게 나을 것 같아요.
잘 모르겠어요. 다른 멤버들이 다 얘기해서 양보를 했죠. 걱정이 사실 들기는 해요.
สงสารหัวหน้านะถ้าอย่างนั้น
อืมถ้าเป็นพี่แชมป์พี่แชมป์ไล่ออกจากวงเลยนะ
멋있긴 멋있어. 우리랑 아예
จริงพี่แชมป์อ่ะแบบ
결이 다른 건데 진짜 딱 그 케이팝 보는 것 같아.
ไม่มีใครมาดูหรอกตอนเนี้ย
좀 영리한 거지 그런 것도.
โอ้เจสซี่ดูเองงั้น
Lachica. 아, 이거 먼저? 어떡해.
Lachica의 어떤 X는 진짜 좋았어요.
ลุงทราย
It's hip and catchy.
Yes. 나 이 부분. 어, 역시.
좋아하실 줄 알았어요. 역 시.
อืม
근데 눈누난나는 첫 번째 팀께 별로 예요.
좀 별로였어요.
อุ้ย
아직 모르시는 거예요?
두 번째 팀이 좀 더 예술적이고 첫 번째 팀이 좀 더 상업적이에요.
มีความพาณิชย์นะอ่ะแปลหน่อยสิมีความพาณิชย์กว่าคืออะไร
ขายท่าไงแบบ present ที่แบบว่าเป็นท่ามหาชนนะนึกออกปะ
มึงเข้าใจไหมเออเออ
ความพาณิชย์หมายความว่ามันเหมือนเหมือนน้ำหวานอะแล้วเรานึกถึงอะไรอะมันจับต้องได้ง่ายอะกว่าเข้าใจปะ
กูเกลียดการแปลอ่ะ
เออ เนี่ยแปลให้งง
나는 첫 번째 팀이 조금 더 내 취향.
홀리뱅 팀 쪽은요. 이제 딱 기억이 남으려면 이게 좀 안 남을 수가 있어.
เห็นไหม
우리 이건 그냥 멋,
อืม
แต่เขาคอมเมนต์แบบตรงไปตรงมามากเลยเนาะ
ก็ให้รู้ไปเลยไง
เจเจซี่เขาก็ประมาณนั้น
멋있는 거라도 보는 것도 있지만 딱 그냥 기억이 남는 거. Lachica.
เห็นไหมพาณิชย์กว่า
อืม
สาวพาณิชย์เหรอ
여러분들에게 저희의 춤을 보여줄 수 있는 기회는 사실 많지 않다고 생각해요. 이 소 중한 기회 를
แต่ก็ดูเป็นทีมที่แบบเรียวๆดีนะไม่คีบลุกไม่แบบไม่
저희는 저희 가 잘할 수
อืม
แสดงอ่ะเออเนื้อปากกิ๊บอะไรอะเบลจังเลยอ่ะ
있 는 걸로 뭐 한 길로 쭉 가야죠.
บทจะน่ารักก็น่ารักเนาะ
อืม
เบลไปเลยนะเนี่ย
อันนี้เจ
첫 미션이니까 멋있게 해보자. 네. 하나, 둘, 셋.
เออฮาริ
เฮ้ย
เปลี่ยนท่าแล้วเหรอไม่ไม่ท่านี้แล้วเหรอ
แบง อันนี้ปังกว่าหนูชอบสูตรสีนี้ จัง
I'm a different type of beast. I'm a different type of beast, beast, beast. I'm a different type of beast, but it's so
<laughs> อืม
내가 어떤 것 같아.
เออเปลี่ยนเป็นกัดมือ
อืมเหมือนยิงปืน
นี่ไงเล่นแพดเดิล
내 가 어떤 것 같아.
อ่าอ่า
아야, 너무 잘 만다.
เท่นะสไตล์เขาอ่ะอืม
อ่า
내가 어떤 것 같아. 그래서 난 눈눈
ไป
โอ้
basic footwork คือดีมากกางเกงใหญ่นะพี่แต่แบบคือเต้นขาอะไรอย่างเงี้ยชัดมากเลยอะ
อืมอืม เนี่ยเต้นก็เต้นดี
네 연봉은 내 어깨에다 거니까 I'm way too fly to be one of y'all. 내 위치에서 너
โอ
อ๋อ
้
잘 맞췄다. 연습 진짜 많이 한 것 같아.
위치에서 너 숨 너무 쉬. Ain't nobody ever made me. I'm in the party going crazy. 이건 거의 movie. And I feel like Gucci. I feel like Gucci. Yeah, I feel like Gucci, baby. I feel like Gucci. I feel like Gucci, baby.
โว้เท่มา
เจนหล่อมากค่ะ
ก เออ
หรือว่าคะแนนมันต้องสูสีแน่เลยเขาไม่ให้เราดูก่อนนะ
เออน่าจะใช่
เขาจะติดกิฟ
หรือเท่ากันเลยเปล่า
โอ้ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
삼백십사 대 이백팔십육으로 이십팔 점 차입니다.
ยี่สิบแปดคะแนนเอง
อืม
ถือว่าดีนะ
아, 이거 진짜 빡세다.
줍니다.
ไม่เอาอย่างนี้ไม่ตกรอบไม่ตกรอบ
라치카 의 리더 가비 씨, 두 점수 중 Lachica의 점수는 과연 몇 점 이라고 생각 하시나요?
แต่ว่าอันนี้แค่คะแนนจากกรรมการนี้แต่ว่ามียอดยอด
อ่าเออเออเออ
ยอด YouTube อีก
저는 좀 더 차이가 날 거라고 생각을 했는데요.
อืม
เออ
<laughs>
삼백십사 점이면 좋을 것 같아요. <laughs>
좋습니다.
어, 진짜 막막하네. 그래도 심사위원분들이 우리 손을 들어주신 거나 마찬가지니까.
적인 부분을 좀 많이 볼 것 같다는 예상은 하긴 했어가지고 할 말 없죠.
현재까지 점수로는 Lachica가
ทำไม
อ่าตอนเนี้ยให้กรรมการอะเลือกหรือว่าเจ้าของเพลงเลือกอะเขาจะเลือกความที่แบบภาพจำมีท่าแบบซ้ำๆหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นภาพจำอะ
อืม
ตั้งแต่ฮุกและที่แบบมีความใส่วิกสังเกตปะ
อืมอืม
แล้วแล้วอีกทีมมันก็จะขายขาย skill อีกทีมนึงจะขาย performance ภาพรวมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออตอนนี้รู้สึกว่ากรรมการเลือกไปทางแบบภาพรวมอะภาพโชว์อะมากกว่า skill แหละ
อืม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 
อืม
เออต้องมาดูทีมต่อไปอะ
ไม่พี่เราจะบอกอย่างนี้ไม่ได้คือทุกทีม skill ดีหมดถ้าพูดถึงอะถูก
อืม
ใช่ใช่
ไหมแต่ว่าหมายถึงว่าณตอนนั้นเราจำอะไรได้
ไม่ที่ฉันหมายถึงว่าที่ฮุกได้เยอะกว่าก็เพราะใส่วิกลาซิค่าได้เยอะกว่าก็
ใช่
มันมีภาพจำให้
เพราะมีหมวก
ไม่ที่ที่เราจะ
เห็น
อะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าเขาให้ไอดอลอ่ะอ่ะอย่างแทยงหรือโบอาอะไรเงี้ยคือเขาเป็น
อืม
อืม
ศิลปินถูกปะ
อือฮึ
ฉะนั้นเวลาเขาเขาเขา perform อะไรก็แล้วแต่ด้วยประสบการณ์เขาเองอ่ะคือเขาต้อง perform
อืมอืมอืม เขาชอบแบบนั้น
ภาพจำ
อืมใช่
มากกว่าอะไรที่มันแบบซับซ้อนอ่ะ
อืม
อืม
เออ
อืม
ที่ที่พูดกลับไปเมื่อกี้คือมันชัดเจนเลยว่าที่เจสซี่กับลุงทรายเขาพูดว่า
ไม่ชอบ
พาณิชย์ความเป็นพาณิชย์กับความเป็นแบบ
เออเออ
อืมอืม
ทักษะอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบขายความที่มันเป็นแบบพาณิชย์ขายได้ง่ายภาพจำได้
อืมอืมอืม
อืมใช่
ง่ายอะไรเงี้ย
ไม่ไม่แต่มันก็น่าเสียดายว่า
จริงๆ ใช่
แล้วตอน brief กติกากันได้ brief ถึงขั้นนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วทีมที่แบบ
อยู่ที่ว่าใครอ่า
คิด detail มาคิด skill มาดีๆเขาจะเสียใจไหมล่ะ
เราจะกลายเป็นบทเรียนของ Holy Bang ไหมที่แบบจริงๆอ่ะหัวหน้าอ่าฮันนี่เจอ่ะเขามองภาพขาดแล้วนะว่าแบบสุดท้ายอ่ะฉันต้องขายภาพจำให้ได้สักสักนิดนึง
อืม
อืม
ที่เขาพูดกับแต่ลูกทีมมันบอกว่ามันไม่ใช่สไตล์ของทีมอ่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
เออก็ไม่รู้ว่าถ้าเขายังอยู่ต่อในในรอบต่อไปแล้วถ้าเกิดมันมีโจทย์อะไรแบบนี้อีกที่ต้องใช้ภาพจำอีกอ่ะลูกทีมจะยอมเปลี่ยนเพื่อชนะไหม
อืม
เออ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมัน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 เหมือนเป็นแบบแผลในใจลึกๆไปเลยนะ
อืม
เข้าใจ
เอออะไรเงี้ยนี่ก็แบบว่าอันอันเนี้ยแค่แบบอ่ะที่พูดก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนที่เซฟพูดเลยเขาไม่ได้บีบ
ใช่ หรือเปล่า
กันถึงขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ย
ไหมแต่ทุกคนก็ต้องจับทางว่ากรรมการชอบแบบไหนอันนี้มันก็เป็นเรื่องจำเป็นเนาะ
ใช่ ใช่ก็เหมือนเวลาเราแข่งแหละกรรมการก็ความชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันมันแล้วแต่จริงๆอะ
เออ อืม
ไปต่อ
이십팔 점 앞 서고 있는
แต่ถ้า สองทีมนี้ถ้าเกิดเราเราก็ลำบากใจนะ
ลำบากใจ
หนูให้สองร้อยเต็มทั้งสองทีมค่ะ <laughs> จบ